อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าถึงแม้ว่าคสช.บอกว่าถ้ามีอาวุธสงครามเนี่ยก็ให้นำมาคืนเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายถ้ามีการตรวจสอบพบจะมีความผิดแต่ปรากฏว่าเนี่ยเกือบ1เดือนแล้วยังมีคนที่เอาอาวุธสงครามไปทิ้งไว้ตามจุดต่างๆซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอาวุธสงครามที่มีการลักลอบนำออกมาใช้หรือว่านำเข้ามาใช้จากต่างประเทศเนี่ยจะมีจำนวนมากขนาดนี้ล่าสุดนะคะก็ไปพบอาวุธจำนวนมากค่ะที่ทิ้งเอาไว้ย่านรามอินทราเบื้องต้นตำรวจเขาเชื่อว่านำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยจากนี้จะตรวจสอบส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่โดยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า
ค่ะ
EOD นะคะเข้าตรวจสอบอาวุธสงครามที่นำมาถูกทิ้งไว้ในซอยคูบอน 27 ย่านรามอินทราหลังมีพลเมืองดีค่ะมาแจ้งว่ามีถุงปุ๋ยต้องสงสัยถูกทิ้งเอาไว้โดยในถุงนะคะก็พบทั้งเครื่องยิงจรวดลูกจรวด RPG ปืนอากากระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากค่ะโดยทั้งหมดอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานด้วยซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าอาวุธทั้งหมดอาจนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ปราบปรามเข้มงวดจึงนำมาทิ้งเอาไว้จากการตรวจสอบนะคะพบว่าอาวุธทั้งหมดเคยนำมาใช้ก่อเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่ก็จะต้องตรวจสอบต่อไป ส่วนที่จังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกศักดิ์รพีเพียวนาวานิชนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแถลงผลการจับกุมนายพงเทพนวรัตน์จิรวัฒน์ชาวหนองปรืออำเภอบางระบุงพร้อมของกลางอาวุธปืนยาวนะคะรวม4กระบอกและ ซึ่งรวมถึงอาวุธปืนสั้นด้วยนะคะกระสุนปืนแล้วก็วิทยุสื่อสารโดยนายพงเทพมีพฤติกรรมชอบสะสมอาวุธปืนและวิทยุสื่อสารอาจนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจยึดมาพบว่าทั้งหมดไม่มีการขึ้นทะเบียนด้วยจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้นะคะก็ยังไปพบกระเป๋าที่มีผู้ที่ไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของในรถปรับอากาศชั้นหนึ่งด้วยก็จะเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
ยังไงถ้าหากว่ามีอาวุธสงครามในครอบครองเอามาส่งคืนคสช.ภายในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ด้วย